ลุคใหม่แม่นิวหรรษามองมุมไหนก็เหมือนสาวเกาหลีค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้นะคะ แห่กดหัวใจให้กับแม่นิวกันแบบรัวๆเลยละค่ะสำหรับล่าสุดนี้คุณนิวเคลียร์เผยภาพเป็นสายเดรสสายเดี่ยวถ่ายภาพเล่นอยู่ที่หน้าบ้าน ตั้งแต่สีผมที่ทำใหม่ ลุคคุณแม่เองเนี่ยก็เหมือนสาวเกาหลีเป๊ะๆเลย จะเป็นอย่างไรกับภาพนี้มาติดตามกันเลยค่ะ